ยังมีกระดาษเขียนไอดีเกมนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเกมอาโอมล็อกวันอาโอมล็อกวันอาโอมล็อกวันอาอาโอมล็อกวันอาโอมล็อกวันอาโอมล็อกวันอา อ่าส่วนใหญ่จะเป็นเกม What is that?